ถึงคุณสามี ในอีกไม่นานเราก็จะได้ใช้ชีวิตด้วยกันกับภาพถ่ายเล็กๆของเด็กๆที่อยู่ในกรอบ แต่พวกเขาจะไม่ได้อยู่ตรงหน้าเราอีกแล้ว เราจะมีเตียงที่กว้างพอที่ไม่มีศอกหรือเข่าเล็กๆมากวนให้ตื่นกลางดึก ปฏิทินของเราก็จะโล่งไม่เต็มไปด้วยคลาสว่ายน้ำหรือไม่มีรองเท้ากีฬามอมแมมที่ต้องคอยซัก แล้วเราก็ต้องทำความรู้จักกันใหม่อีกครั้ง มันเป็นชีวิตก่อนพวกเขาจะมา ชีวิตตอนที่มีพวกเขาอยู่ และชีวิตเมื่อพวกเขาโบยบินออกจากรัง รถเราก็จะไม่รก เงาวับ แล้วก็ไม่มีเสียงเล็กๆที่มาพร้อมคำถามเป็นชุดจากเบาะหลัง บ้านก็เงียบสงบอีกครั้ง และอาจจะเงียบเหงาไปในบางครั้ง เราจะได้ไปออกเดทโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเวลา แล้วก็มีมีเสียงฝีเท้าเล็กๆตามทางเดินในบ้าน บ้านเราจะสะอาดเดินไปทางไหนก็ไม่เจ็บเท้า เพราะเผลอไปเหยียบเลโก้หรือของเล่นที่วางระเกะระกะ ไม่มีสีสันมากมายแล้วก็เสียงวาวุ่นที่เคยบ่นกันว่าเฮ้ยเบาๆหน่อย แต่ก็จำได้ไหมสีสันพวกนั้นมาพร้อมกับเสียงหัวเราะที่มีความสุขที่สุดของเรา โต๊ะอาหารก็จะกว้างขึ้น และเราก็ไม่ต้องคอยต่อรองให้ใครกินผักเยอะๆ ห้องน้ำก็จะเงียบไม่มีร่างเล็กๆคอยเดินมาตาม ชาก็จะได้กินแบบร้อนๆสักที และร่างของเราก็จะไม่มีลิงคอยห้อยต่องแต่งตลอดเวลา เราจะนึกถึงคำคำแรกที่ลูกพูดได้ อ้อมกอดเล็กๆ คำว่า I love you ที่ฟังแล้วหัวใจแทบจะละลาย และทุกเวลาที่เหนื่อยอยากขังตัวเองในห้องน้ำแบบเงียบๆ แต่เราก็จะผ่านมันมาจนได้ ชีวิตในอนาคตนั้นกำลังค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ขึ้นทุกวัน และมันก็ใกล้กว่าที่เราคิด แต่ตอนเนี้ยขอให้มีความสุขกับความวุ่นวายที่แสนอบอุ่นตรงหน้าเราไปก่อน ให้อนาคตรอเราไปอีกนิดนะ เพราะฉันชอบชีวิตที่ว้าวุ่นของฉันตอนนี้ที่สุดเลย